สวัสดีครับวันนี้ก็ เพิ่มอีกวันเดียวนะครับ วันเดียวก็ได้ ทำได้แค่นิดเดียวครับก็เพิ่มมา ทำที่วางวินนะครับ ตัวนี้ เจาะรูเจาะอะไรหมดแล้วครับ ที่จะเอาวินมาวางครับ เราใช้เป็นวินไฟฟ้านะครับตัวนี้ เนี่ยครับเจาะรูใส่เตรียมยึดน็อตนะครับ วินไฟฟ้า5 ตัน 5นะครับ ตัววินจะเป็นวินไฟฟ้านะครับ แล้วก็จำที่ วินอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าที่หูลากนะครับ จะมีหลายตำแหน่งนะครับ เพราะว่าเวลาดึงมันต้องดึง หลายได้หลายทางนะครับ นี่ครับ มีตรงนี้ใส่ตรงนี้ไว้อันหนึ่งนะครับ ตรงนี้เล็กไปแต่ต้องเอาอันใหม่ครับ วิน รูนี้หนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวมีข้างนู้นอีกหนึ่งที่นะครับ แล้วก็จะมีตรงกลาง ที่หนึ่งนะครับ เอาไว้เวลาดึงนะครับ ตัวนี้ ต้องใช้ เนี่ยครับ เพิ่มหูลากข้างๆครับ แล้วแต่ดึงแล้วแต่โอกาสนะครับ รถแต่ละคันมัน ดึงไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับ ดีกว่าอยู่แค่ตรงกลางที่เดียวนะครับ เวลาดึงมันจะ ถ้ามีหลายๆตำแหน่งเวลาลากมันง่ายกว่าครับ ก็ทำไปให้พร้อมนะครับ พื้นก็ ยังไม่มี สั่งแผ่นข้างมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มาส่งนะครับ ข้างๆที่ต้องเกาะครับ ครับ แข็ง ก็แข็งแรงดีครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวยก ขึ้นยกอะไรนะครับ ประมาณนี้ครับรถสไลด์คันเรา เดี๋ยวมีพวกระบบ ขาดเดี๋ยวกระดูกงูที่ร้อยสายนะครับ ตัวร้อยสายนะครับ สั่งแล้วนะครับยังไม่มานะครับ ข้างหลังจะมีโช้คนี่ครับโช้ค มันนิ่มได้เวลาลงนิ่มก็เพราะว่า มันมีตัวนี้แหละครับช่วยนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ มันจะ เวลาขึ้นลงมันจะไม่ smooth ครับ นี่นะครับ ขาด4 เมตร 9ก็ กระบะเก๋งสบายๆนะครับโฟล์คลิฟต์ ก็ขึ้นได้ครับถาดขนาดนี้ แมคโครก็ได้ครับ โครงนี้น่าจะขึ้นแมคโครได้อยู่สัก3ตันได้อยู่ครับ 3-4 ตันครับ 60 ก็น่าจะได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ มันช้ำพวกถาดเกินไปนะครับ แล้วมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ก็ประมาณนี้ครับถาดเรา ก็ใครหาอยู่ก็ สนใจมาต่อถาดได้นะครับ รับอยู่ประมาณคันแรกๆครับ รับ 300,000 ครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ